สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันเช่นเดิมนะครับ ช่วงนี้จะพบพี่กัปตันบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องๆหลายคนใกล้สอบ final แล้วนั่นเองนะครับ ก็ก็ต้องขอให้น้องๆทุกคนนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมตัวตั้งมือตั้งรับดีๆนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่กัปตันก็จะพยายามมาให้ความรู้น้องๆทุกๆวันนะครับ เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้รับความรู้ที่ พร้อมที่พวกเราเนี่ยจะได้ไปสอบกันนะครับยังไงก็แล้วแต่เนาะขอให้น้องทุกคนนะฮะเต็มที่เนาะอ่ะก็ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับพี่กัปตันขอเปิดคอมเมนต์นี่แป๊บนึงนะลูกนะอ่ะมาเลยครับก็ทยอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ say hi ทักทายน้องๆทุกคนนะครับผม <coughs> ก็นะขอขอตั้ง <laughs> ขอขอเปิดคอมเมนต์ก่อนเนี่ยครับสวัสดีน้องการ์ดด้วยนะครับสวัสดีครับ ใครมาแล้วเนี่ย อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง อ่ามาครับมาครับมาครับวันนี้เดี๋ยวเราสอนในเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีนะครับซึ่งเนื้อหาตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาของเคมีม ห้ามไม่ใช่มห้า <laughs> เออเนื้อหาของเคมีม ห้านะครับเออโดยเนื้อหาของเคมีม ห้าวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ยังไงก็แล้วแต่นะครับออกบ่อยอยู่แล้วนะครับ เออออกบ่อยอยู่แล้วนะครับซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยควรเก็บคะแนนแล้วก็ทำคะแนนกันให้ปัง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 กันเลยนะครับโอเคไหมเพราะนั้นวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วก็สามารถ say hi ทักทายพี่กัปตันได้เลยนะฮะสวัสดีค่ะน้องตางสวัสดีนภัสสะนภัสวรรณสวัสดีใบหยกโอเคครับอ่ะพี่กัปตันพูดเลยแล้วกันนะครับพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับโดยเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีเนี่ยในวิชาเรานะครับมันจะเป็นตัวที่เหมือนไปแกล้งหรือไปรบกวนสมดุลให้สมดุลเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางซ้าย <coughs> หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางขวาเกิดขึ้นคือเหมือนเอาไว้ง่ายคือเหมือนประมาณว่ามันมันคงตัวของมันอยู่แล้วมัน stable ของมันอยู่แล้วหรือมันอยู่ของมันดีๆอยู่แล้วแล้วเราไปทำการแกล้งมันหรือไปจักจี้มันหรือไปทำการเอ่อ เขาเรียกอะไรก่อกวนมันทำให้ระบบของมันเนี่ยเกิดการสั่นคลอนเกิดขึ้นหรือระบบของมันเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งอันนี้ครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่กัปตันจะพูดแล้วก็จะจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะฮะสวัสดีน้องภวันดาด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับน้องเนยสวัสดีเบสด้วยนะครับสวัสดีปอนสวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับพร้อมหรือยังนะใครพร้อมแล้วนะครับขอให้น้องๆทุกคนกด คำว่าพิมพ์คำว่าพร้อมมาครับ <laughs> โอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันจะเล่าให้ฟังว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีเนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดถึงปัจจัยที่ส่งผลของสมดุลเคมีเนี่ยหนูต้องเข้าใจความหมายของคำว่าสมดุลเคมีเสียก่อนนะครับคำว่าสมดุลเคมีเนี่ยหมายถึงอะไรลูก หมายถึงระบบ หมายถึงระบบที่มันอยู่ในรูปแบบของระบบปิดนะครับอ่าหมายถึงว่าระบบที่มันอยู่ในรูปแบบของระบบปิด การที่มันจะอยู่ในสมดุลได้หรือเกิดสภาวะสมดุลได้ มันจะต้องอยู่ในรูปแบบของระบบปิดก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าระบบเราเป็นระบบเปิดอยู่ มันจะเกิดสมดุลลำบาก เพราะการเกิดสมดุลคือการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า แล้วก็เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เกิดสมดุลนะครับ มันจะต้องเกิดระบบปิดอ่าน้องเบสพร้อมแล้วน่ารักมาก น้องฟอสพร้อมแล้ว น้องเนยพร้อมแล้วน่ารักมาก เวลาเรียนกับพี่กัปตันนะครับ พยายามพิมพ์แล้วก็คุยกันโต้ตอบนะครับ เนี่ยในระหว่างที่กัปตันพี่กัปตันพูดเนี่ย เราพยายาม reaction หรือพิมพ์ในสิ่งที่พี่กัปตันพูดไป น้องจะสามารถจำแล้วก็ทำได้มากขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเรียนที่ดีที่สุดนะครับ เป็นการโต้ตอบ reaction กันนะลูก อย่าให้แชทเนี่ยมันนิ่ง เพราะว่าถ้าแชทนิ่งเดี๋ยวเหงานะ <laughs> บันทึกไลฟ์ไปไหมคะไลฟ์บันทึกไว้ลูก โอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ระบบสมดุลนะครับ พิมพ์มาเลยลูกว่ามันจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในระบบปิดเท่านั้นพิมพ์มาครับว่าระบบปิดโอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ระบบสมดุลจะเกิดในระบบปิด โดยลักษณะของสภาวะสมดุลเรา จะมีเครื่องหมายอยู่เครื่องหมายหนึ่งที่แตกต่างจากของคนอื่นนะครับ โดยปกติแล้วสมการเคมีของเรานะครับ เวลาเราเจอนะครับ สมมติ A บวก B ได้กลายไปเป็น C เราจะเจอเครื่องหมายแบบนี้ตลอดนะครับ ซึ่งเครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายที่แสดงการไปข้างหน้า หรือการแสดงดำเนินการไปของปฏิกิริยาไปข้างหน้า โอเคไหม และก็ในเรื่องของสมดุลครับ จะไม่ได้ใช้เครื่องหมายนี้ โดยปกติแล้วเราจะชอบใช้เครื่องหมายนี้ ซึ่งเครื่องหมายนี้นะครับ ให้รู้เอาไว้ว่ามันบ่งบอกถึงไปข้างหน้าอย่างเดียว และไม่สามารถย้อนกลับได้ เออ เหมือนความสัมพันธ์กับค่ะ ความสัมพันธ์ของค่ะ ความสัมพันธ์ของเรากับความสัมพันธ์ของแฟนเก่า ที่ทำไม เออ เลิกลากันแล้วก็ <laughs> เลิกลากันแล้วก็ไม่หวนกลับคืนมา น้องพิษณีน่ารักมาก เห็นไหมพี่ระบบปิดมานะลูก อูเวลาเรียนนะลูก พยายามพิมพ์โต้ตอบกันนะฮะ อ้าว off system นะฮะ ระบบปิดน่ารักมาก เห็นปะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเจอสมการแบบนี้ครับ มันคือการไปข้างหน้าอย่างเดียว ไปเราไม่มีวันย้อนกลับมา ชาตินี้ชาติไหน ตั้งแต่ชาติปรางใดฉันก็จะไม่กลับมา แต่เรื่องของสมดุล เรื่องของสมดุลจะไม่ได้ใช้ลักษณะนี้ โอเคไหม อันนี้คือเป็นสมการปฏิกิริยาธรรมดา แต่เรื่องของสมดุลนะคะ ฉันไลใช้เป็นรูปแบบนี้ลูก อ่า เป็นเครื่องหมายไปแล้วกลับ อ่า เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าเพื่อนที่กำลังจะบอกเลิกกัน เฮ้ยมึง เลิกกับเขาแล้วว่าวันนี้เลิกแล้ว แล้วไงต่อ อีกวันหนึ่งกลับไปคบกับเขาเฉย ก็ไม่ มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้นะครับ เครื่องหมายของสมดุลคือเครื่องหมายที่สามารถไป แล้วก็ย้อนกลับได้โอเคไหมเคลียร์ไหมลูกเข้าใจไหมน่ารักมากนะที่คนทุกคนพิมพ์มานะครับพยายามเรียนให้เข้าใจนะลูกวันนี้นะพี่กัปตันบอกเลยถ้าใครดูตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์แล้วเอาไปสอบนะลูก พี่กัปตันฟันธงคะแนนหนูจะแบบ เนี่ย ไม่ใช่เท่านี้นะลูกพุ่งขึ้นเลยเออคะแนนหนูจะพุ่งขึ้นเลยพี่กัปตันฟันธงเลยเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยคือน้องๆที่เรียนในคอร์สอะเออพูดอย่างนี้น้องๆที่เรียนในคอร์สม สี่ ม ห้าเทอมหนึ่งอะ ไม่ต้องพูดถึงอันนั้นนะคือคะแนนปังจนเพื่อนมองขวางอันนั้นนะคือตาเพื่อนเนี่ยคือหลุดออกมาแหละอิจฉาอิจฉาตาร้อนส่วนคนที่มาดูไลฟ์ของพี่กัปตันเนี่ย จากสอบตกก็สอบผ่านหลายคนมากเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้นะพี่กัปตันเชื่อมั่นเหลือเกินว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะสามารถ ได้อะเออสามารถผ่านได้แน่นอนสามารถสอบผ่านได้แน่นอนเผลอๆบางคนนะลูกเก็บเนี่ยถึงแม้จะเรียนเนี่ยเรียนแบบอย่างเงี้ยเรียนหน้าเพจอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปคะแนนเอาเอาไปทำให้เป็นคะแนน top ได้เพราะฉะนั้นทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยแบบตั้งใจนะฮะเออว่าฉันจุกค่ะจุก <laughs> พี่กัปตันไม่ได้ว่าใครนะลูกเออพยายามตามเพื่อนมาเรียนนะลูกเราจะได้เรียนกันเป็นหมวดหมู่เวลาเราไปโรงเรียนเวลาเราไปเมาส์กับเพื่อนๆเฮ้ยแกเมื่อวานนี้แกดูไลฟ์นี่เมื่อวานนี้แกตอบผิดนี่เมื่อวานนี้แกตอบถูกนี่หุยทำไมแกโดดเด่นจังเลยวันนี้เออเห็นไหมเราจะได้ไปแบบไปเมาส์มอยกับเพื่อนได้เป็นเหมือนเหมือนเปรียบเสมือนดูพี่กัปตันเป็นละครเรื่องนึง <laughs> โอเคปะเออเพราะฉะนั้นนะครับจำไว้นะครับว่าลักษณะของปฏิกิริยาสมดุลของเรานะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้คือสามารถไปแล้วกลับได้นี่คือเป็นรูปแบบของสมดุลโดยสมดุลนั้นจะต้องเกิดในระบบปิดเท่านั้น ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบปิดไม่สามารถเกิดสมดุลได้โอเคไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ เข้าใจนะหนูมาแล้วนิวตันเนี่ยนิวตันเนี่ยเพื่อนก็มองตาขวางจนตาตาไฟไหม้หมดแล้วนะฮะเพราะอะไรอยู่ม ห้าเทอมหนึ่งนะฮะเรียนม ห้าเทอมหนึ่งนะฮะคะแนนดีพอพี่กัปตันเลยเห็นไหมน้องเนยเนย <laughs> ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะใครดูตั้งแต่ต้นจนจบได้แน่นอนปังแน่นอนคะแนนปังแน่นอนอ่ะทีนี้ครับ เรื่องที่มันออกสอบแน่ๆออกสอบเน้นๆออกสอบเนื้อเนื้อ เตรียมฟังนะ แพงแพงของดีของดีเตรียมฟังนะ เรื่องที่ออกสอบแน่ๆออกสอบเนื้อเนื้อออกสอบเน้นๆพิมพ์มาเด็กๆปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุล พิมพ์มาเลยครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลพิมพ์มาเลยครับออกสอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องนี้ออกแน่นอนโดยปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลนะครับมีทั้งหมดอยู่สามปัจจัยโอเคไหมปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลมีทั้งหมดสามปัจจัยถ้าใครรู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างพิมพ์มาเลยลูกอ่าแก๊งกักตัวแก๊งอะไรทั้งหลายแหละพิมพ์อ่าไหนๆก็ไหนๆละแก๊งม ห้าเทอมหนึ่งพิมพ์เอาให้ถูกนะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลมีหลักๆอยู่ สาม ปัจจัยมีอะไรบ้างนะครับ โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อสมดุลเนี่ยมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคนหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่องค์ลงสมบูรณ์สมแบบสมบัน คือแบบ กำลังสมดุลอะทุกอย่างอยู่ดิ้มแล้วอยู่ดีเราก็ไปทำการทำไม จิ้ม ไปจักกะจี้ ไปแกล้ง ไปทำให้มันแบบเฮ้ยชอบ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 แบบว่าเกิดการสั่นไหวสั่นคลอนเกิดขึ้นแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าการไปแกล้งสมดุล หรือการไปรบกวนสมดุล หรือตัวที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีของเรา ซึ่งตัวที่ส่งผลต่อสมดุลเคมีของเรานะครับ มีทั้งหมดอยู่สามปัจจัย คือหนึ่งเนี่ยน้องน่ารักมากนะฮะตอบกันถูกนะฮะแก๊งกักตัวใช่ไหมลูกหนูเรียนแก๊งกักตัวมาใช่ไหมลูกหนูอยู่ม ห้าเทอมหนึ่งมันใช่ไหมลูกตอบได้เก่งมากหนึ่งคือเรื่องความเข้มข้นนะครับ หนึ่งคือเรื่องความเข้มข้น ความเข้มข้นเนี่ยยังไงก็ออกอยู่แล้วหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ลักษณะของความเข้มข้นคือสมมุตินะครับสมมุติเห็นปะสมการของพี่คือ สอง เอ บวก B ไปแล้วกลับกลายไปเป็น C นี่คือนี่คือสมดุลนะลูกเห็นไหมและสมดุลของพี่เป็นระบบดูดความร้อนด้วยระบบของพี่เป็นระบบดูดความร้อนอ่ะทีนี้ <coughs> มาดูที่ความเข้มข้นกันครับ ความเข้มข้นของนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของการรบกวนด้วยความเข้มข้นคือการเติมตัวใดตัวหนึ่ง ลงไปในสมดุลอ่าคือการเติมตัวใดตัวหนึ่งลงไปในสมดุลอ่าถ้าสมมุติว่าเรารบกวนด้วยความเข้มข้นพี่กัปตันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งคือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ <coughs> ถ้าสมมุติว่าเราทำการรบกวนด้วยการเติมสารตั้งต้นลงไปสมมุติเราเติมสาร A ลงไป สมดุลจะเลื่อนไปข้างหน้าครับโอเคปะ โอเคปะถ้าเราเติมสารตั้งต้นสมดุลจะเลื่อนไปทางหน้าถ้าเราเติมผลิตภัณฑ์ สมดุลก็จะเลื่อนย้อนกลับ เข้าใจไหมเข้าใจ คอนเซปต์ง่ายมากคือมันตรงตาม common sense ตรงตามทุกสิ่งอย่างนะน้องใครเนี่ยเออขอเราอ่านชื่อนะ น้องอะไรเนี่ยรัช รัชดาพรรัชดาพรเกือบตอบถูกหมดนะครับปัจจัยอันแรกเลยคือเรื่องความเข้มข้นเติมสารตั้งต้นก็จะไปข้างหน้าเติมผลิตภัณฑ์ก็จะย้อนกลับในทางกลับกันถ้าเราทำการดึงลูกอ่าถ้าเราทำการดึงสมมุติถ้าเราทำการดึง B ออกจากระบบอ่าดึง B ออกจากระบบระบบก็จะกลับมาสมทบก็คือระบบก็จะย้อนกลับก็คือดึงสารตั้งต้นระบบก็จะย้อนกลับแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำการดึง C ออกดึง C ออกจากระบบสมดุลก็จะทำไมครับไปข้างหน้าแค่นี้เองเห็นไหมคอนเซปต์ไม่ยากเห็นปะเออเพราะฉะนั้นคอนเซปต์แรกคือหนึ่งเติมสารตั้งต้นไปข้างหน้าเติมผลิตภัณฑ์ย้อนกลับดึงสารตั้งต้น ไปย้อนกลับดึงผลิตภัณฑ์ไปข้างหน้าอ่ะใครสามารถสรุปให้เพื่อนได้บ้างเออใครสามารถสรุปให้เพื่อนได้บ้างนะครับอ่ะพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยว่า เติมสารตั้งต้น ไปข้างหน้า เติมผลิตภัณฑ์ย้อนกลับดึงสารตั้งต้นย้อนกลับดึงผลิตภัณฑ์ไปข้างหน้านะครับเห็นไหมคอนเซปต์ไม่ยากเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปเติมหรือเราไปดึงตรงไหนนะครับและสมดุลจะถูกเลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงไปและสุดท้ายนะครับการแกล้งของสมดุลนั้นจะแกล้งไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันจะกลับมาเป็นสมดุลเฉกเช่นเดิมเคลียร์ไม่เคลียร์โอเคไหมอ่าใครพิมพ์สรุปไว้เพื่อนได้พิมพ์ได้เลยนะลูกโอเคเนาะผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไหนแบบทดสอบทดสอบนิดนึงสมมตินะฮะสมมติสมมตินะครับเพื่อความเพื่อความมั่นใจของพี่กัปตันนะครับเพื่อความชัวร์ของพี่กัปตัน <coughs> สมมุติเนี่ยครับสมมติสมมติว่าสารพี่เป็นเอ่อ C บวก B ได้กลายไปเป็น E อ่านะฮะไปแล้วกลับได้ไปเป็น E อย่าเพิ่งแท็ก ไอ จี พี่เอาหน้าพี่รอๆก่อนนะตอนนี้นะฮะในระหว่างสอนก็จะมีน้องเนี่ยชอบแท็ก ไอ จี พี่นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนสอนเนี่ยหน้าพี่ก็จะแบบจริงจังไงซีเรียสน้องก็จะแท็ก ไอ จี พี่มาเต็มเลย <laughs> อ่ะอ่ะฟังถ้าสมมติว่าลองดูลองดูทบทวนทบทวนถ้าสมมติพี่เติม B สมดุลไปทางไหนไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ <coughs> เอาให้ถูกเอาให้ถูก เติมสารตั้งต้นไปข้างหน้าเติมผลิตภัณฑ์ย้อนกลับน้องนัทวัฒน์น่ารักมากอ่ะปักอ่ะถูกใจให้ถูกใจเออเก่งมาก ลด อ่าพิมพ์สรุปให้เพื่อนนะฮะใครที่พิมพ์สรุปให้เพื่อนขอให้น้องๆนะลูกเกรดคะแนนดีปัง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 ขึ้นขึ้นไปนะครับโอเคปะอืมเพราะนั้นถ้าเติมสาร B เก่งมากตอบถูกสมดุลก็จะต้องไปไงครับไปข้างหน้าเพราะว่าเราเติมสารตั้งต้นเคลียร์ไม่เคลียร์เห็นไหมคอนเซปต์ไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหมลูกโอเคเนาะรู้เรื่องนะครับไม่ยากนะผ่านนะครับโอเคอ่ะทีนี้ต่อมาครับการรบกวนที่สองครับคือการรบกวนด้วยความดันอืม การรบกวนด้วยความดันนะครับเราจะสนใจนะครับจดไว้เลยลูก สนใจเฉพาะ G เท่านั้นแก๊สลูก จำไว้เลย การสนใจในเรื่องของความดันเราจะสนใจเฉพาะแก๊สเท่านั้นเคลียร์ไหมเคลียร์เราจะสนใจเฉพาะแก๊สเท่านั้นเราโฟกัสที่เฉพาะแก๊สเท่านั้นตัวอื่นเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสมันนะครับสมมุติพี่กัปตันเนี่ยเป็น สอง เอ บวก B ได้กลายไปเป็น C เช่นเดียวกันนะโดย A ของพี่ก็เป็นแก๊ส B ของพี่ก็เป็นแก๊ส C ของพี่ก็เป็นแก๊สทุกอย่างเป็นแก๊ส หมดทุกสิ่งอย่างนะครับหลักการในการทำลูก มันมีการเพิ่มความดันกับลดความดัน มีอยู่แค่สองอย่าง มันไม่มีอะไรยากนะครับ มีเพิ่มความดัน <coughs> กับมีลดความดัน ขึ้นอยู่กับว่าจะเพิ่มความดัน หรือว่าจะลดความดันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์บอกแนวไหนนะครับ สมมุติ ถ้าสมมติว่าเป็นรูปแบบของการเพิ่มความดัน คอนเซปต์ในการทำเรื่องความดันให้หนูทำการรวมเลขหน้าดุลลูก อ่า รวมเลขหน้าดุลนะครับ เลขหน้าดุลตรงนี้เป็นเลขอะไรลูก หนึ่ง สอง กับหนึ่ง เพราะฉะนั้นรวมเลขหน้าดุลก็คือรวมเลขได้เป็นสาม โอเคปะเออ รวมแล้วเป็นสาม แต่ถ้าสมมติว่า อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็รวมเลขหน้าดุล รวมแล้วได้เป็นหนึ่ง ถ้ามันมีหลายๆตัวก็รวมหลายๆตัวนะลูก โอเคไหม <coughs> เวลารวมเลขหน้าดุลจำไว้เสมอ จงบันทึกพิคิดพินิจพิจารณาเสมอว่า <coughs> รวมเฉพาะสถานะแก๊สเท่านั้น อ่ะ พิมพ์มาครับ จะได้ทบทวนในหัวสมองตัวเองตลอดเวลาว่า รวมเฉพาะในสถานะแก๊สเท่านั้นนะลูก โอเคนะ รวมเฉพาะในสถานะแก๊สเท่านั้นนะครับ โดยพอเราทำการรวมเลขหน้าดุลเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเป็นการเพิ่มความดัน การเดินทางของสมดุล จะเดินทางจากเลขหน้าดุลมากไปเลขหน้าดุลน้อย โอเคปะ ถ้าเราทำการเพิ่มความดัน มันจะเดินทางจากเลขมากไปเลขน้อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำการลดความดัน มันจะเดินทางจากเลขน้อยไปเลขมาก เคลียร์ไม่เคลียร์ โอเคเนาะ เนี่ย เห็นปะนะครับ รวมเฉพาะสถานะแก๊สเท่านั้นเก่งมาก เห็นไหม รวมเฉพาะในสถานะแก๊สเท่านั้น โดยเอาเลขหน้าดุลมารวมกัน เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ของเรา คำถามพี่กัปตันคือ ถ้าสมมุติว่าพี่คือ สอง เอ บวก B ไปแล้วกลับเป็น C คำถามคือ <coughs> เพิ่มความดันสมดุลไปทางไหน <coughs> เพิ่มความดันสมดุลไปทางไหนครับ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนะลูก แบบ <coughs> ลุยๆกันให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราสอบแล้วเรา <coughs> กลับมาแก้ตัวลำบาก คะแนนมันก็ติดตัวเราไปตลอดเลยนะครับ เดี๋ยว <coughs> พี่กัปตันจะมีโครงการดีๆ เดี๋ยวจะมีการจัดติว Top in One Day นะครับ เป็นการติวฟรีให้น้องๆสำหรับแฟนเพจพี่กัปตันเท่านั้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่กัปตันจะประกาศรายละเอียด โอเคปะเออ เดี๋ยวพี่กัปตันจะประกาศรายละเอียดโครงการ Top in One Day ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มาสมัครกันนะครับ รอบนี้จะเป็น Top in One Day ในรอบของ Final <coughs> ซึ่งเป็นการติวหนึ่งวันก่อนสอบ ซึ่ง Top in One Day เนี่ยพี่กัปตันการันตีได้เลย มีน้องๆหลายคนที่เรียน Top in One Day แล้วกลับไปนะลูก คะแนนสอบปัง คะแนนสอบท็อปมากเลย เพราะฉะนั้นพี่กัปตันไม่อยากให้น้องๆพลาดเลย เป็นการติวที่เหมือนประมาณว่า พี่อยากให้น้องๆที่ติดตามพี่ พี่อยากให้น้องๆทุกคนที่แบบว่ามาดูไลฟ์พี่บ่อยๆ มาดูไลฟ์พี่ประจำเนี่ย ให้เขาเนี่ยเอาเอาเอาความรู้เหล่านี้ครับ ที่พี่กัปตันสรุปเนื้อหา ที่พี่กัปตันตั้งใจสรุปเนี่ย แล้วพวกเราก็มาสรุปด้วยกันเนี่ย ให้น้องเอาเหล่านี้ไปสอบ รับรองว่าคะแนนของพวกน้องนะจะปังแน่นอนนะครับ คือแบบยังแบบสอบผ่านอะเออใช่ เพราะว่ามีน้องหลายคนการันตีมาแล้ว ดังนั้นพี่กัปตันก็เลยจะจัดต่อเนื่อง เพราะรอบที่แล้วพี่กัปตันจัด midterm ไปแล้ว เอ้ยขอบคุณสำหรับ ยี่สิบ ดาวน้องบัวแก้วนะฮะ น่ารักมากเลย โอเคไหมเออ ใครใครรอใครติดตามไว้นะลูก อย่าลืมชวนเพื่อนกันมาเยอะๆนะครับ โครงการ Top in One Day เป็นการติวฟรี หนึ่ง วันก่อนสอบนะครับ ก็คือจะติวรอบ final ซึ่งโอ้โหพี่กัปตันรับรองว่ามันจะต้องอบอุ่น แล้วก็อุ่นหนาฝาคั่งแน่นอนนะครับ โอเคไหมอ่ะโดยเดี๋ยวรอติดตามนะครับ อาทิตย์หน้าพี่กัปตันจะประกาศขั้นตอนและวิธีการสมัครนะครับ น้องๆเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้กลุ่มแรกๆแน่นอน <laughs> โอเคไหมใครไหมใครจะไป Top in One Day บ้าง บวกหนึ่งมาบวกหนึ่ง <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกัน Top in One Day นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเพิ่มความดันสมดุลก็ต้องไปเก่งมากครับ สมดุลก็คือจะต้องไปข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าคือเลขสาม ข้างหลังคือเลขหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนจากเลขน้อยไปเลขมากนั่นเอง เคลียร์ไม่เคลียร์นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการลดความดัน มันก็จะเปลี่ยนจากเลขหนึ่งไปย้อนกลับนั่นเอง ก็คือจะกลับไปเป็นเลขสาม โอเคเนาะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับ และการเรียนที่ดีที่สุดอย่าลืมกลับไปดูย้อนอย่าลืมกลับไปดูย้ำนะลูก การพี่กัปตันไม่ลบไลฟ์ดีนะครับ แต่ว่าพี่กัปตันอ่ะจะบอกว่าหน้าเพจพี่กัปตันอ่ะโพสต์ทุกวัน พี่กัปตันพยายามเอาเนื้อหาข้อมูล สรุปอันนู้นอันนี้การไลฟ์การสอนอะไรเงี้ยเป็นวิดีโอวิดีโอพี่กัปตันมาโพสต์ทุกวันไลฟ์เนี้ยมันก็จะหายไป พอไลฟ์เนี้ยมันตกลงไปข้างล่างข้างล่างมันก็จะไม่มีคนดู เพราะฉะนั้นน้องลองเอาเก็บไลฟ์เนี้ยน้องเก็บไว้เลยลูกหนูแชร์เก็บไว้ที่หน้าเพจตัวเองเลยลูกหน้า Facebook ตัวเองเลยลูก วันหนึ่งหนูกลับมาเรียนย้อนเฮ้ยจะสอบแล้วเฮ้ยจำได้ว่าเฮ้ยว่าพี่กัปตันเคยสอนเรื่องสมดุลนี่นะจะได้กลับมาย้อนดูหน้า Facebook ตัวเองได้ได้ง่ายกว่ามาดูหน้าเพจพี่กัปตัน เพราะว่าหน้าเพจพี่กัปตันนะจะลงคอนเทนต์เยอะมากในแต่ละวันจะทำให้หาลำบากนะครับโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยว Top in One Day เดี๋ยวว่ากันนะครับอ่ะทีนี้ปัจจัยสุดท้ายครับคืออุณหภูมิ ถ้าเป็นเรื่องของอุณหภูมิ พี่กัปตันบอกไว้เลยนะ ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าระบบของเราเป็นระบบดูดความร้อน หรือว่าเป็นระบบคายความร้อนนะครับโอเคไหมพึ่งถ้าสมมติว่าเขาระบบของเราอะครับข้อนี้จะเป็นตัวที่แบบทำให้เด็กหลายคนเนี่ยผิดมาเยอะมาก สับสนเยอะมากปนเปงงเงงงงงงวนกันเยอะมากนะครับในเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าระบบเราเป็นระบบดูดหรือเป็นระบบคาย ถ้าเป็นระบบดูดความร้อน ถ้าเพิ่มอุณหภูมิ พยายามจดสรุปสวยๆเลยนะลูก เออ จดสรุปให้มันสวยๆ เราจะได้เวลากลับมาอ่านนะลูก เราจะได้ทำได้ จะได้จำได้ เพิ่มอุณหภูมิกับลด temp นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ถ้าเป็นระบบดูดความร้อน เพิ่มอุณหภูมิ สมดุลจะไปข้างหน้า แต่ถ้าลดอุณหภูมิสมดุลจะย้อนกลับ คืออันนี้มันจะเป็นไปตามความรู้สึกเรา มันจะเป็นตามเป็นไปตาม common sense เรา เป็นไปตาม feeling เรา เป็นไปตามความรู้สึกของเรา คือถ้าเพิ่มอุณหภูมิ ระบบจะไปข้างหน้า ลดอุณหภูมิ ระบบจะย้อนกลับ อันนี้คือจะเป็นรูปแบบของระบบดูดความร้อน แต่ถ้าเป็นระบบคลายความร้อน คือมันจะตรงข้ามกับความรู้สึกเรา มันจะเป็นรูปแบบเพิ่มอุณหภูมิ มันก็จะย้อนกลับ ส่วนลดอุณหภูมิ มันก็จะไปข้างหน้า แค่นั้นเองลูก โอเคเนาะ คอนเซ็ปต์ไม่มีอะไรยากนะครับ นี่จบแล้วนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราเป็นไงครับ สอง เอ บวก B กลายเป็น C ระบบของเราเป็นระบบดูดความร้อน ถ้าข้อนี้พี่กัปตันเพิ่มอุณหภูมิ ระบบจะไปทางไหน เพิ่ม temp ไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ คำตอบคือ คือ เก่งมาก เห็นไหม เนี่ยเราทำได้แล้ว ไปห้องสอบนะ ไปทำเลย โอเคปะทำอย่างนี้เลย พี่กัปตันพูดเลยฟันธง พี่กัปตันกล้าการันตีนั่งยัน ยืนยัน นอนยัน ตะแคงยัน ซ้ายขวายัน จะยันยันอะไรก็แล้วแต่ยันฮี ยันโป๊ะ ยันแปะ อะไรยันยันอะไรก็แล้วแต่ กล้าการันตีเลยน้องสามารถเอาไปทำออกข้อสอบแน่นอน และเอาไปทำได้ด้วย เออ ถ้าระบบเราเป็นระบบดูดความร้อน แน่นอนว่าเพิ่มอุณหภูมิระบบเราต้องไปข้างหน้า เก่งมาก เห็นปะน้องพินนะเห็นไหมเก่งมาก น้องแอน สวัสดีลูก น้องเนย น่ารักมาก เห็นไหม เนี่ย พยายามสรุปกับเพื่อนให้เพื่อนฟัง น่ารักมากนะลูก และถ้าใครทำสรุปสวยๆ อย่าลืมแท็ก ไอ จี พี่มานะลูก ไอ จี เคมี เค นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ช่วงนี้ถ้าใครรอเทอมสอง มีน้องๆหลายคนเนี่ยถามถึงเทอมสองเยอะมาก ว่าพี่กัปตันเมื่อไหร่จะเปิดรอบสดเทอมสองสักที รอก่อนนะลูก อดใจรอพี่กัปตันแป๊บนึง ตอนนี้พี่กัปตันกำลังแก้บทเรียน กำลังแก้บทเรียนให้เนื้อหามันกำลังตบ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 ให้เข้า ให้เนื้อหามันปังปังปัง ให้มันมากขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ กำลังตบเนื้อหาอยู่ แล้วเดี๋ยวเปิดรับสมัครสิ้นเดือนตุลานี้แน่นอน สิ้นเดือนตุลานี้น้องจะได้รับความรู้ที่เต็มเปี่ยม สิ้นเดือนตุลานี้น้องจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แก๊งกักตัวเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุกๆคนนะลูก ใครที่จะมาลงเรียนรอบสดเทอมหนึ่งนะลูก เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง รับรองมันจะต้องสนุก มันจะต้องมันแน่ๆ พี่กัปตันเตรียมโจทย์แกงไว้เยอะมาก คือเตรียมแกงแกงทุกคนอ่ะ เออ คือเตรียมข้อสอบแบบ พี่กัปตันเปิดแล้วเปิดอีก คิดแล้วคิดอีก ตะแคงซ้ายตะแคงขวาคิด รับรองลูก ผ่านเทอมสองของพี่กัปตันไป รับรองพวกหนูทุกคนนะจะแบบ เก่งอ่ะ เออ คะแนนสอบน้องทุกคนจะปังแน่นอนนะครับ โอเคไหม อดใจรอนิดนึง แนวไหนไหนไหนแก๊งกักตัวอยู่ไหม ใครจะลงเทอมสองบวกสองเลยอ่ะ เออ ใครจะลงเทอมสองบวกสองมา นะฮะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันนะครับ รับรองต้องติดตามนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะลูก เออ อย่าเพิ่งโกรธพี่กัปตันนะลูก พี่กัปตันกำลังเร่งมืออยู่ลูก เออ นะครับ เพื่อให้เทอมสองออกมาได้ดีที่สุด แล้วก็ปังที่สุดทั้งมห้าเทอมสองแล้วก็มสี่เทอมสองเลยนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เพราะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เราทุกคนเนี่ยเรากลับไปฝึกฝนเพิ่มเติม วันนี้ใครเข้าใจไหม เข้าใจกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจนะครับ โอเคนะ อ่ะ ไว้เดี๋ยวเราไว้ไว้เจอกันนะ น้องนัทน่ารักมากนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ลองกลับไปดูทบทวน ฝึกฝนตรงนี้เพิ่มเติม และพี่กัปตันเชื่อว่าน้องทุกคนจะทำคะแนนสอบตรงนี้ได้แน่นอน ไว้ลองไปทำข้อสอบจริงดู เรียนไลฟ์นี้เสร็จปุ๊บ แล้วลองไปทำข้อสอบจริงดู รับรองน้องทุกคนจะแบบ โหแบบ รู้สึกได้เลยว่าตัวเองเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นลองกลับไปฝึกฝนตรงนี้เพิ่มเติมนะลูก ปัจจัยที่ส่งผลต่อสมใจเนี่ยมีอยู่แค่สามอย่างเอง ข้อสอบมันไม่ออกไปยากกว่านี้แล้วลูก มันไม่ดิ้นไปกว่านี้ แล้วมันก็ไม่หนีไปกว่านี้แน่นอนนะลูก เพราะฉะนั้นลองกลับไปฝึกฝนทบทวนนะครับ พี่กัปตันเชื่อน้องว่าน้องทุกคนทำได้ แล้วก็อย่าท้อ แบบพวกเราชอบเหนื่อย เราก็ชอบท้อแท้อะไรเงี้ย อย่าไปท้อมากนะลูก อืม จะแกงจะต้มจะตุ๋นก็มาเถอะครับ <laughs> นิวตันร้ายแล้วเราอะ โอเคนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ <coughs> อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันนะครับ สำหรับวันนี้จบด้วยคำสวยๆเช่นเช่นเดิมครับ คำพูดที่ว่า คำพูดที่ว่าอะไรครับ <coughs> เทอมสองเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน ไม่ต้องมาบ่นคิดถึงใดๆทั้งสิ้น เนี่ย ชอบแกงกันตัวและชอบมาบ่นคิดถึงกัน สำหรับวันนี้จบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับ คำพูดที่ว่า เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ เต็มที่นะลูก หลังจากนี้หนูทำให้เต็มที่ ลุยให้เต็มที่นะ โอเคครับ มาแล้วเจอกันครับ